อาจารย์จะมาทำพิธีขอ
เออขอขอ
ขอป่าช้าเนาะ
ขอภาษา
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดน้ำมนต์นะเฮ็ดน้ำมนต์คือ
ที่ว่าถูกจนได้ซื้อที่คือมาขอแบบนี้ขอภูมิที่นี่ใช่ไหมครับ
เออเทั้งภูมิเทั้งฝันแน่นละ
ป้าถึงจนได้ซื้อที่บ่ค่ะปู่
ซื้อแล้ว
ถูกจนได้ซื้อ
ซื้อแล้วป้า
ถึงจนได้ซื้อที่
ซื้อแล้ว
ธรรมดาเนาะ
ซื้อแล้วซื้อให้ลูกให้หลานแล้ว
โอ้
แต่ว่าที่สามบุญกฐินปีหน้า
ครับ
โอ้
เฮ็ดบุญกฐิน
เราเป็นเจ้าภาพกฐินเล่นมาค่ะอาจารย์
แม่น
ค่ะถึงย้อนถึกเลขนี่เนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์จะสร้างอะไรนะครับผม
อยากเห็นหลังคาไหมหลังคากุฏไหมหลังคาศาลาไหมมีวัดไหม
โอ้อยู่วัดนั่นบ่ค่ะ
ก็เลยมาขอ
เออมาขอ
ป่าช้านะปู่เนาะ
แม่นภูมิมันหาก็ดีอยู่หรอกแต่ว่ามาขอที่มันลองเบิ่งแล้วเดี๋ยวมันคือได้ไข่คือเก่า
ค่ะ
ครับ
ไข่คือเก่าก็โอเคซั่นตัว
หลังจากที่เราได้เลขสูตรกันไปเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เลขสูตรล่างอย่างเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แต่วันนี้อาจารย์จะพามาขอ
ขอ
ขอภูมิป่าช้า
ภาษาน้ำมันต์นี่ล่ะคันคันน้ำมันต์นี่ล่ะ
ถูกจนได้ซื้อที่นี่ไม่ธรรมดาเลยเนาะอาจารย์เนาะ
มาไปได้เป็นออกมันบ่ปู่บ่เคยผ่านเนาะ
ออกขันมันขันมันขันบ่ตัวเฮาขันบ่ตัว
ถึงจนได้ซื้อที่เนาะ
ครับถูก
จนได้รับเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะพี่น้อง
เฮ็ดกันนี้นะพ่อแม่น่ะนี่วันที่สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดนี่
สาธุ
ตั้งแล้วหมอลำก็จ้างแล้วพระเทศก็จ้างแล้ว
นี่นะ
ที่มาถึงจนได้ซื้อที่เนาะ
อันนี้คือฉายาปู่ร้อยงวดนะครับผม
ปู่ร้อยงวด
ถูกเป็นร้อยงวดนะครับ
แต่ว่าเราก็ขออนุญาตบาทข้ามโนปอนอสมราคาปูร้อยงวดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะเทิงซื้อที่ซื้อทางให้ลูกให้หลานพร้อมเทิงถือได้เป็นเจ้าภาพกฐินพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ว่าเอาภูมินี้เฮาลองเบิ่งเขาเทียมันวาสนาเฮามีเขาเทียมันถือกัน
ค่ะ
เออแต่เก่ามันก็บ่ผ่านนี่ล่ะมามาเอางวดนั้นมันหกสิบเนาะหกสิบให้หกสิบ
ค่ะ
แต่มันออกหกศูนย์หก
ค่ะ
แต่เฮาซื้อก็จะลงซื้อกลับออกก็ได้มันเป็นเลขตัวเดียวไหม
ถือคือเก่าปู
มันเป็นเลขหางเดียวเลขเลขขันน้ำมนต์นี่ล่ะสาราลองเบิ่งเฮาเขาเดียวมันดวงดีเขาเดียววาสนาพร้อมกัน
ค่ะ
เออคันได้ก็จะเฮ็ดแต่มุ่งศาลาเท่านั้นล่ะ
ครับ
ศาลาหมองว่าหมองพายุนั่นล่ะ
ค่ะ
เออ
ปูร้อยงวดนะคะ
ได้ชุดนี้นะครับ มุงศาลาช่วยหลวงปู่
ศาลาบ่บ่บ่หลายดอกศาลาคือดับประมาณดีๆเลย
ไทยหนาจำได้เลย
อรหังสัมมา
องค์นี้องค์ที่ที่ได้ไหม
ตังภะคะวะตังวิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อลูกต้องมาขอโศกขอลาภสิเฮ็ดศาลาให้มันถือครึ่งงวดก่อนสามตัว
ถูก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 
ถูกบ่ปู่จุดถูกกันบ่
ถูกไหม ประมาณ
คือล่มจ้ะ
ลมนี่แหละลมเพิ่นละลมมาเลย ลมดวงเกียรติดวงไทยดวงวิญญาณ
ตาอวิคิตกิตาปริตังปนันตุสักเคกาเมจโรเปคิริสิกลัตตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปละเทจะคาเมตโลวนาคหะเนเคหะวัตุหิเกเต ภุมาจยันตุเทวาสรัฐะลวิสเมยขะคันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาทวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโลยัมปทันตา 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 อมคุลุปุกแล้วอย่านอนพระครูสอนให้เร็วให้สาอมคุลุปุกแล้วอย่านอน พระครูสอนให้เร็วให้สาอมคุลุคุลุปุกแล้วอย่านอนพระครูสอนให้เร็วให้สาสาธุ เอา เดี๋ยวบอกไทยเดี๋ยว เบิ้งกันนี่ <coughs> เดี๋ยวล่มล่ม เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับ เบิ้งครับหมุนติ้ว
อย่างนี้เลยนะครับผม
มาแล้วผมไปแล้ว เห็นไหม อืมอืมไปแล้ว น้อย ทีละเพิ่งหายสิละหมดฟังกันแนวนี้ละ
อืม
หมุนจิ้ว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  ตัวเดียวเท่าไหร่ไม่ได้หลายตัวหรอก หางเดียว
หางเดียว
ตัวเดียวหางเดียว
ตัวเดียวหางเดียวนะคะเนาะ
มันก็อยู่เยอะ
เฮ็ดตัวใดแล้วกันนี่
อ๋อฮะเนาะ หยุดแล้ว รอออก หยุดมือออก อืม ออกแล้ว
เรียกให้มาแปล เห็นปูมาแปล
โอ้โหแปลลูก
เห็นมาแปล
ตัวเดียว
ไปไปไปเอาไงแปล
เดี๋ยวรอหลวงปู่แปลให้
เดี๋ยวหลวงปู่มาแปลเนาะ
เดี๋ยวให้หลวงปู่มาแปลให้ครับ ตัวเดียว ตัวเดียวโครูเลยนะครับ เริ่มมาตัวเดียว
ตีเป็นตัวไหนแล้วครับ ผมมาถึงก็
หกสาม
ขึ้นเลยนะครับผม
นี่ครับ
อืมค่ะค่ะ
หางเดียวแค่นั้นครับที่นี่
ไปตัวเองตัวเองมึงแปลมึงก็
โอ้ ลงบอกว่า
มันบ่ออกแม่ปู
ตัว
งามปานนั้นตัว
ยัง ยัง
งามเลขสองแล้วตัวนี้ นี่หันหัว หันหัวมานี่เป็นเลข
ออกก่อน
เป็นเลขสอง
มาอีกกูขึ้นเย็นเดียว ยกบอกว่างไว้
สองเหรอครับสองอะไรครับปู่
จับว่าสองมีสองอยู่แหละสอง
สองเหรอครับ
อืมสองแล้วนี่ มันที่สองยังนี่
สอง
โอ้เลขสองชัดอยู่ครับปู่
เออนี่ มันหันหัวมานี่สองสองแทน
ตัวเดียวเหรอครับเพิ่งได้ตัวเดียวเหรอครับ
แทน
เอาไปเอาเส้นอย่างเดียวบ่เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าเส้นเดี๋ยว เอาเหลี่ยมเดียวใส่เอาวางไปเหลี่ยมเดียวใส่ ไม่
หันมาเลยล่ะ
ไม่วางไม่
หันไปเลขสามเลย
เอาเหลี่ยมเดียวใส่ใส่สองเหลี่ยมมันบ่ง่าย
ผมสหาบ สองแหละตัวที่สองไงตัวแรกตัวแรกก็สอง
ตัวแรกสองนะครับ
สองแท้ละ
ตัวแรกสอง
บ่หนีขันวิ่งสองวิ่งเลย
อืม
บ่หนีสอง
ตัวเลขตัวแรกได้สองใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวที่สองใช่ไหมทีนี้
ตัวแรกสองตัวที่สองเหมือนเหมือนจะบอกขยับแล้ว
ยับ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 
ยับแล้ว
ยิบบอกยิบบอก
ปูยังยังกำลัง
มันยับอยู่
ยิบบอก
มันยังหมุนอยู่นะ
ยิบบอก
ไปอยู่ปู
นั่นมันหมุนอยู่มันไหลอยู่ไหม
ไหลแล้ว
มันกำลังไปนั่งอยู่กองสลากมันว่าโอ้ยจะเฉียวผู้ร้ายสูแล้วว่ะ
มันไปเบิ้งในกองสลากมากนะ
เบิ่งมากก็สิเบิ่งมันทันใจมันบ่ทันใจเด้
ครับ
เออจะค่อยไหลไหลไป
นี่นะครับตัวเลขได้สองแล้วตัวหนึ่งนะครับผมเหลืออีกตัวหนึ่ง
คือเจ็ดเนาะ
หือ
คือเจ็ดเนาะคือเจ็ด
ลองไปก่อน
ตัวแรกสองตัวสองรอลุ้นครับ
วันนี้ออกที่ไม่ได้คิดเห็นไปจะออกหลายๆเลยเรื่องที่ประกาศที่เรา
มีคนเก็บอยู่บ่ปูมันจะหลุมฝังศพบ่
เออได้กินน้ำดอนนี่แหละ
ดอนฝังศพนี่
เออดอนนี่แหละเลี้ยงเลี้ยงคนหมู่บ้านนี่เห็นแต่ดอกงามในดอกนี่แหละจุ่ม
เฮ็ดอีหยัง
เห็ดไข่เห็ดดินเห็ดอะไร
เขาว่าย่านจริง
แต่ที่ว่าย่านเขาก็จะ
เอาเอาครับ
ทางไหน
ให้แม่ปูมาเบิ่ง
ความมันเหลือสามแล้ว
มันต่อกันบ่
สามบ่เลือกสาม
นี่บ่
ตัวไหนครับปู่
นี่ไหมคนมาตัวนี้
เอาออกด้วย
คนว่าตัวข้างในปู
หืม
สองอะไรครับทีนี้
ลอยเงี้ยนบ่
สองสองไม่เห็นเจ็ด
จะไปคิดไป
เจ็ดสามแถมด้วย
เลขอะไรครับผม
หืม
เอาเสียสู
เบิ่งเอา
เลขหกเลยครับ
อ่ะถูกสามตัว
คิดว่า
ถูกแล้วถูกไว้
คิดว่า
ตัวตัวไหนครับอาจารย์ครับ
นี่
สองหกเหรอครับ
เออ
สองหก
สองหก
เท่านั้นละเอาอีกอยู่บ่มันจะเอาหลายตัวแท้
สองหกสองเก้าตัว
สองหกสองเก้า
เอาเอาลงตรงมึงมึง
ฮะ
ค่าใจดี
โอ้จะมันหลายใจหลายใจเนาะ
สองหกรออีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง
น้ำด้วยสองหก
นอนพระครูสอนในเรื่องหสะผมคุณคุณลุกเลยจะนอนพระครูสอนในเรื่องหสะสมติเด้อป่วยตัวให้เท่านั้นขึ้นแล้วเท่านั้น
อันนี้คือได้แล้วสองหกเนาะ
อืมไม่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 เฮ็ดลงอีกก็บ่ได้อีก มันจะได้แค่นั้นนะ
ครับ
ได้มันก็สิมาตัวเก่าดีละแต่มันได้มันก็จะได้ตัวเก่าบ่ หลายตัว ทองคาถาหลายมันไว้บ่ทองเลย
มันเป็นเรื่องที่โต
ตัวเก่าน่ะ
สองหกนะครับ
ตัวเก่าอ่ะ
เรื่องเลยครับ
อันนี้ไม่รู้เรื่องแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ได้สองหก
มันแห้งแห้งแห้ง
กำลังกำลังกำลังไหล แต่ว่าไหลมันก็ไหล มันบ่เป็นตัวไหม
งามมาแล้วงามแล้วเป็นงามแล้ว โอ้ยงามแล้ว
หลุดออกอีกแล้วนะครับ
เป็นคือเลขหกตัวหลุดออก
หลุดออก เป็นดอกแล้ว
มันมันไม่มันไม่มีหรอก นี่ครับ เนี่ยมันบ่ มันก็หกแหละนะ
หกคือเก่าเนาะ
หกคักแล้วคุณนะ
เออมันบ่ไปใส่ดอก
หกสองเก้า
สองหกสองเก้าเนาะค่ะปูค่ะ
แม่น
เก้าสองหก
อืม
ตามตัว
สองหกสองเก้าคือเก่าบ่ปู่
แม่นนี่
สองหกสองเก้าค่ะ
ก็นี่บ่ไป
สาธุค่ะสอง
สองหกสองเก้า มีเลขสามตัว ได้มาแล้วนะครับ
ก็นี่ล่ะ
สองหกสองเก้า
นี่อันนี้มันก็จะเป็นหกคือเก่านี่เออตัวนี้มันก็งอนี่มันก็จะเป็นหกอีนี่จุ่มๆนี่
สองหกสองเก้าคือเก่าเนาะ
สองหก
เออ
เก้านะครับ
มันมีเท่านั้นไหม เพราะว่าเพราะว่าพุ่มนี่มันบ่ให้หลายตัว
ภูมิภูมิให้แค่